สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Trendy Me เทรนด์นี้พี่รู้ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ แล้วก็ฮอตฮิตติดกระแสค่ะ หลายๆ คนนะคะอาจจะคิดว่าตัวเองเป็น introvert ค่ะ ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเองเป็น extrovert ค่ะ ชอบพบปะพูดคุยกับคนอื่นนะคะ แต่บางคนค่ะอาจจะคิดว่าเราไม่ใช่ทั้งสองอย่างค่ะ หรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่างผสมกันนะคะ วันนี้ค่ะพิงจะพามาดูนะคะว่านอกจาก introvert แล้วก็ extrovert แล้วเนี่ยส่วนผสมของทั้งสองอย่างนะคะ เรียกว่าอะไรค่ะ เริ่มจาก introvert กันก่อนเลยค่ะ introvert นะคะก็คือคนที่ชอบอยู่คนเดียวนะคะ บางก็ขี้อายนะคะ แล้วก็ไม่ชอบอยู่ในหมู่คนเยอะๆเนาะ อันนี้นะคะก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งค่ะที่ทำให้ชาว introvert นะคะไม่ชอบเข้าสังคม แล้วก็ไม่ชอบไปงานสังสรรค์ต่างๆนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่า introvert นะคะจะไม่มีเพื่อนเลยนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยเลือกอยู่กับคนที่เขาไว้ใจนะคะ เป็นกลุ่มเล็กๆ มากกว่ากลุ่มใหญ่ค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะเขาจะใช้พลังงานเยอะมากๆนะคะ เวลาเขาต้องเข้าสังคมทำให้เขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยได้นะคะ ก็เป็นสาเหตุนะคะที่ทำไมคนกลุ่มนี้นะคะ ถึงสามารถทำงานได้ดีในสภาวะที่อยู่กับตัวเองนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาเนี่ยมีสมาธิแล้วก็สบายใจมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ต่างกับ extrovert นะคะ extrovert เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่คนเดียวค่ะ ชอบเข้าสังคมนะคะ แล้วก็พบปะผู้คนใหม่ๆอยู่เสมอๆค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่กล้าถามนะคะ กล้าพูด กล้าแสดงออกค่ะ เวลาที่มีอะไรที่เขาไม่เข้าใจนะคะ เขาก็จะยกมือถามตรงๆเลยค่ะ คนกลุ่มนี้เนี่ยก็เลยเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าหาคนได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการสื่อสารต่างๆค่ะ แต่คนกลุ่มนี้นะคะ บางทีเนี่ยก็เปิดใจให้คนง่ายค่ะ ทำให้บางทีเนี่ยเขาอาจจะเผลอพูดอะไรที่ไม่ควรออกไปนะคะ อันนี้เนี่ยก็ต้องระวังกันดีๆเลยค่ะ ชาว extrovert ค่ะ หลังจากที่เราฟังเรื่องของทั้ง introvert นะคะ แล้วก็ extrovert แต่เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ เราก็มี introvert อย่างละนิดextrovert อย่างละหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ จริงๆแล้วนะคะ คนที่มีส่วนผสมของทั้งสองอย่างค่ะ เราจะเรียกว่า ambivert นั่นเองค่ะ ambivert นะคะ จะชอบเข้าสังคมเวลาทำงานค่ะ หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นนะคะ แต่พอถึงเวลาพักแล้วเนี่ย เราจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากๆนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่นั้นของเรามากนักค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะจะเป็นทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังที่ดีนะคะ สามารถรับฟังได้ค่ะ แล้วก็สามารถถามไถ่ได้นะคะ เวลามีปัญหา แต่จริงๆแล้วนะคะ ambivert เนี่ยจะเอนเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งมากกว่าค่ะ เป็น extrovert แล้วก็มี introvert นิดๆ หรือว่าเป็น introvert แล้วก็มี extrovert นิดๆค่ะ ถ้าอยากติดตามเทรนด์ใหม่ๆนะคะ อัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ อย่าลืมกด subscribe กับ Trendy Me ค่ะ